ครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านงามนครเชียงตุงนะครับ ซึ่งเป็น หมู่บ้านหนึ่งที่มีวิถีชีวิตเรียบง่าย และก็ผูกพันกับทางพุทธศาสนานะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้นั่งคุยกับหลาย ๆ ท่านเลยที่มีส่วนร่วมในการสร้างวิหารบ้านงามแห่งนี้นะครับ มีส่วนร่วมหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ตั้งแต่พี่น้องจากคนไทยคนที่นี่และก็พี่น้องคนจีนด้วยนะครับและอีกสักครู่ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักทำความรู้จักและก็ได้เข้าใจถึงความเป็น ของคนที่นี่ผ่านน้องๆเยาวชนนะครับ และก็ หลากหลายท่านที่จะมาให้มุมมองและก็ให้ความคิดตรงนี้ครับ
จงฮือหักสามาคีและพร้อมใจกันลู่ซอยเทียมกัน วันเมืองและปีน้องเรา จะได้อยู่เย็นและเป็นสุขดี
ประวัติความเป็นมาของการก่อสร้างพระวิหารวัดบ้านงาม นครเชียงตุง ในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่า เราต้องการอยากจะอนุรักษ์ ให้เป็นศิลปะไทยเขิน ถือว่าวัฒนธรรมของไทยเขินเนี่ยก็เป็นชนหนึ่งของชาวไทย ของเราเช่นกัน เพราะฉะนั้นพอไปเห็นการสร้างวิหารที่เก่าแล้วไม่สามารถที่จะทนุบำรุงได้อีกสากนิกชนต่างๆก็ไม่สามารถที่จะมาใช้ปฏิบัติศาสนกิจได้ก็เลยมีความคิดว่าจะต้องดำเนินการที่จะก่อสร้างพระวิหารวัดบ้านงามแห่งนี้ร่วมกับพระอาจารย์ดร.วิสิทธิ์ซึ่งท่านได้ดำเนินการ ว่าไม่มีใครที่จะดำเนินการแล้วก็เราก็เลย จัดตั้งสร้างพระวิหารวัดบ้านงามแห่งนี้เพราะเราอยากจะให้อนุรักษ์ฟื้นฟูให้เป็นศิลปะของไทยเขินเพราะว่าข้างในต่างๆเราจะอนุรักษ์ไว้ทั้งการก่อสร้างให้หลังคาก็ต้องมุงด้วยกระเบื้องดินขอที่ไทยเขินเขาเรียกนะครับแล้วก็ข้างในทั้งหมดนี่ก็จะเป็นเสาไม้สักแล้วก็เป็นศิลปะของไทยเขินซึ่งเราจะหาดูได้ยากในนครเชียงตุงแห่งนี้ช่วงหลังๆวัดต่างๆนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นลักษณะของศิลปะของไทยมาเพราะฉะนั้นไทยเขินที่เป็นศิลปะจริงๆเนี่ยมักจะหายร่อยหรอลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะให้มีการสร้างพระวิหารวัดบ้านงามแห่งนี้ให้เป็น ศิลปะของไทยเขินดั้งเดิมอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าจิตรกรรมของไทยเขินนั้นก็จะสามารถดูได้ที่วัดบ้านงามแห่งนี้นะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณเจ้าภาพต่างๆ ที่เราถือว่าเจ้าภาพต่างๆ นั้นเป็นเจ้าภาพนานาชาติ ซึ่งมาจากทุกแห่งนะครับ ทั้งประเทศไทย แล้วก็ทั้งประเทศมาเลเซีย ทั้งไต้หวัน ทั้งทุกภาคส่วนของประเทศไทย แล้วโดยเฉพาะ ญาติธรรมที่จากคณะพ่อค้าจีน คณะคนจีนของนครเชียงตุง ก็เป็นเจ้าภาพร่วมด้วย
ครับตอนนี้เราอยู่กับอีกท่านหนึ่งซึ่งมีบทบาทในการสร้างวิหารงามบ้านงามแห่งนี้นะครับ และก็ซึ่งคุณแม่ท่านนี้ก็คือท่านได้มีส่วนช่วยในการสนับสนุนสร้างตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ จนวันนี้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จเห็นวิหารเป็นรูปเป็นร่างนะครับ เราจะมาทำความรู้จักและก็มาฟังเสียงของคุณแม่ของท่านเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเริ่มทีเนี่ยคุณแม่รู้จักแล้วก็มาสร้างที่นี่ได้อย่างไรครับ
ก็ตอนแรกๆก็อย่างอี้เนาะเรา ไปสร้างที่ เชียงตุงข้างนอกเนาะ ไปสร้างบ้านสร้างเสร็จแล้วก็เขาก็เข้ามาซื้อแล้วก็เขาก็บอกว่าบ้านที่นี่มันจนเกินไปไม่มีใครทำเนาะมีหมู่บ้าน13บ้านเนาะอีก็แม่ก็เข้ามาก่อนแล้วก็ทำไปแล้วทำไปทำไปมันก็เป็นมาอย่างอี้เนาะตอนนี้หยาดน้ำเสร็จแล้วเราก็ ร่วมกับดร.อาจารย์เชียงใหม่เนาะแล้วก็คนไทยทั้งหมดคนไทยคนจีนคนเมืองผัสคนอะไรก็มีหมดเลยเนาะเราก็ทำด้วยกันเนาะตอนนี้ ทำแล้วทำเสร็จแล้วท่านหมดก็มาหยาดน้ำด้วยกันเนาะ เราได้ทำอันนี้เราก็ใจดีเนาะร่วมกันใจดี
อืม
เนาะ ทำเสร็จแล้วเราก็ปลงใจแล้วเนาะตอนนี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นี่เราก็อยากจะบ้านอยากจะบ้านเขาเนี่ยไม่มีไฟเลย
ได้บุญ อืม
ไม่มีไฟค่าไฟก็จะเสียเยอะถ้าขายใจดีก็เข้ามาร่วมกันช่วยกันเนาะ
อืมอืม อืม
ตอนนี้บ้านนี้ทำเสร็จแล้วตอนนี้ต้องร่วมต้องสร้างอะไรอะ
อืม
ที่นี้เนาะ
อ่าอ่า
มันก็เสียอยู่เนาะอันนี้ก็ต้องทำไปค่อยๆทำไป
อ่า อืม
ใครมีจะน้ำใจไม่พูด
อืม อืม
ไทยไม่พูดจีนไม่พูดเนาะ
อืม อืม
ภาษาอะไรไม่พูดเนาะ
อ่า
ทั้งหมดมาร่วมกันเลยจ้าเนาะ
อ่า
เราเป็นจีนเราก็มาร่วมเขาเนาะเราก็มาช่วยเขาทำเนาะ
อ่า โอเคครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับนี่ก็เป็นศรัทธาอีกท่านหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการสร้างวิหารบ้านงามแห่งนี้นะครับซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ล้วนเกิดจากศรัทธาและก็ความเชื่อนะครับ
จ้ามาดีจ้า
ที่ทุกคนมาร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยจนวันนี้ประสบความสำเร็จ เป็นวิหารที่งดงามและก็อนุรักษ์ถึงวัฒนธรรมประเพณีและก็ลวดลายยังคงเดิมทุกๆอย่างเลยนะครับตามเจตนารมณ์ของท่านพระอาจารย์ดร.วิสิทธิ์ที่ท่านอยากจะคงความเป็น ชุมชนดั้งเดิมคงความเป็นวัฒนธรรมประเพณีตรงนี้เอาไว้ครับ
ลอยลอยหน้าใจมาเอ่ย ตียานมืออยู่น้องเจิมเสือ หันกันหนึ่งกำจำเจอหนึ่งวัน หันหน้าใจยุ่มก็อำเสือเจอ